สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมสง่าจากอีซูซุสงวนไทยนะครับ จะมาแนะนำรถที่จอดอยู่ข้างหลังผมนี้นะครับ ตัว V-Cross Max ของเรานะครับ วันนี้นะครับว่ามีอะไรดีอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะดูภายนอกเลยนะครับคุณลูกค้าครับไม่ว่าจะเป็นถ้าตัว V-Cross นี้จะมีทั้งหมด 3 เกรดนะครับ มีตัว Z 3.0 นะครับ ZP 3.0 แล้วก็ตัวที่จอดอยู่ข้างหลังผมนี้ตัวพระเอกเลยคือตัว M นะฮะ ความแตกต่างนะ ถ้าเป็นตัว M นี่คือจะจัดเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกนะฮะกระจกจะเป็นแบบ IR cut นะครับนะอันนี้ป้องกันแสง UV นะครับผมนะคุณผู้หญิงใช้ได้แล้วรถไม่ฝ้าไม่ขึ้นหน้าแน่นอนครับนะครับ แล้วมา ที่เด่นๆเลยนะครับ ตัว Z ตัว M นะฮะที่มีก็คือจะเป็นตัวกาดล้ออันนี้มาจากโรงงานนะฮะล้อแม็กขอบ18แบบโลกลับตัวนี้โคตรเท่เท่มากๆเลยถูกใจมากเลยนะครับ มาต่อกันด้วย ฟังก์ชันภายในกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะฮะระบบ ปรับ 4x4 ของเราเรียกว่าคอเลคอมมานะครับผมนะ ตัวนี้ปรับง่ายเปลี่ยนง่ายมากเลยนะครับผมนะ เพียงแค่ปลายนิ้วนะครับผมเกียร์นะครับผมออกปากมาให้สั้นนะครับ เปลี่ยนตำแหน่งได้ทันใจเลยนะฮะ มาพร้อมนะครับ เมื่อกี้นี้ก็คือแอร์นะครับ ปรับแยกซ้ายขวาอิสระนะฮะ ตัวนี้พร้อมจอนะครับ 9 นิ้ว touch screen นะฮะ พร้อมฟังก์ชันมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้เลยนะครับผมนะฮะ ที่สำคัญผมชอบมากเลยคือเบาะฮะโอบนะครับโอบคนขับเนี่ยขับขี่สบายและปรับไฟฟ้าด้วยนะครับผมนะตัวนี้นะครับมาพร้อมปรับไฟฟ้าด้วย ฟังก์ชันที่พวงมาลัยก็ไม่น้อยหน้าใครเลยครับผมนะฮะมี2โหมดอันนี้ Master Media แล้วก็พวก คันเร่งไฟฟ้าตัวนี้ก็มีล็อกมาด้วยนะครับผมนะฮะ V-Cross สุดจริงๆเลยครับเบาะตรงด้านหลังนะครับ ตัวหลังนี้นะครับ นั่งสบายนะฮะแถมมีแอร์นะครับ พร้อม สายชาร์จแบตด้วยนะฮะตัวนี้ให้ความสะดวกสบายมากเลยครับ ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือตัว V-Cross เนี่ยสี่ประตูเนี่ย เวลาขึ้นลง มีคุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะแล้ว จับครับชอบมากเลยออกแบบมา แล้วก็ดึงท่านแบบจะนั่งแบบสบายมากเลย ยังไม่พอนะฮะตัวนี้ ที่วางแขน และใส่แก้วขนาดใหญ่ อันนี้จุใจมากเลยครับ สายเดินทางไกลแก้วกาแฟต้องมีอยู่แล้วนะครับ V-Cross เป็นไงบ้างครับสำหรับ V-Cross Max ของเรานะ นะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับนะฮะสนใจอยากมาเจอตัวจริงนะครับ สามารถไปได้ทั้ง 3 สาขาเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานใหญ่ที่หนองแคนะครับ หรือเฉลิมพระเกียรติที่ทับกวางนะครับ3สาขานี้นะครับผมเข้าไปเจอตัวจริงกันได้เลยนะครับซึ่งไงฝากลูกค้าติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ